วันนี้ได้ข้าวหลามมาค่ะ นะคะข้าวหลามสวยเจ้านี้อร่อยนะคะ เราก็นี่ก็ทำสัญลักษณ์อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ สามกระบอกกระบอกละยี่สิบบาทค่ะนะคะ เขาหวานมันทั้งกระบอกเลยนะคะ วันนี้ได้ข้าวหลามมาค่ะ นะคะข้าวหลามสวยเจ้านี้อร่อยนะคะ เราก็นี่ก็ทำสัญลักษณ์อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ สามกระบอกกระบอกละยี่สิบบาทค่ะนะคะ เขาหวานมันทั้งกระบอกเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นานๆทีก็จะได้ทานครั้งหนึ่งนะคะนี่เขาตอกให้เสร็จเลยเขามีเครื่องตอกนี่ค่ะข้าวเหนียวดำนะคะแล้วก็ยาวเต็มกระบอกเลยนะคะ ไม่ขาดทุนค่ะ เนี่ยทานกระบอกหนึ่งก็อิ่มเลยเพราะข้าวเหนียวนี่มันอิ่มมากนะคะ <laughs> ถ้า นานๆทีก็ทานครั้งค่ะไม่ทานบ่อยแล้วก็เนี่ยเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วอันนี้ข้าวเหนียวขาวนะคะเห็นไหม เนี่ยก็เต็มกระบอกอีกเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็แช่ใส่ใส่ช่องธรรมดาค่ะใส่ แช่ไว้ในตู้เย็นพอเช้าเนี่ยเอามาทานเป็นมื้อเช้าได้นะคะอิ่มเลยค่ะหนึ่งกระบอกเนี่ย นะคะทานวันละกระบอกหรือว่าทานด้วยกันสามคนก็สามกระบอก <laughs> เนี่ยนะคะแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะชอบทานหรือเปล่านะคะก็ข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่อิ่ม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 อึดอิ่มทนว่างั้นเถอะค่ะและพออิ่มแล้วก็ต้องไปทำอะไรนะเพราะว่ามันแน่นค่ะเราเราแบบเป็นประเภทไม่ค่อยทานข้าวเหนียวบ่อยสักเท่าไหร่หรือทานก็ทานน้อยนะคะเพราะว่ามันมันอิ่มแล้วมันแน่น <laughs> มันแน่นมากๆแล้วก็นี่เขาเออใส่กะทิเยอะค่ะไม่แห้งนะคะเขาจะนิ่มนวลแล้วก็หวานนิดหน่อยกำลังดีค่ะ จนถึงท้ายกระบอกแล้วนะคะบางเจ้าถ้าอย่างเราไปหนองมนเนี่ยจะหวานเฉพาะต้นกระบอกมีมี มีเออกะทิแค่ต้นกระบอกเองนะคะเดี๋ยวเจ้าประจำมาเดี๋ยวนะคะ มาคุยกันต่อค่ะ วันนี้เรามีของเต็มตู้เย็นนะคะ แม่ค้าขายผักคนสวยมา มาตะโกนเรียกซื้อเราก็เลยไปดูแล้วก็ยังไม่ซื้ออะไรเพิ่มเติมเพราะของในตู้เย็นเรายังมีนะคะ แล้วก็ทำไม่ทันและ เพราะวันก่อนก็ทำเออพะโล้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เพิ่งจะหมดไปนะคะ แล้วก็ยังมีผัดขิง เออเห็ดหูหนูผัดขิงนะคะ ก็ เออแก้หวัดได้ดี หลังจากหายหวัดแล้วเราก็ต้องรักษาตัวนิดหน่อยนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ อยู่บ้านก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ เอ่ออะไรที่ทำได้เราก็ทำเราจะได้ไม่ต้องทานยานะคะ กลายเป็นช่องนี้ก็พูดเรื่องสุขภาพซะเยอะนะคะ ก็แนะนำกันค่ะ ก็ดูๆแล้วเพื่อนๆที่เข้ามาชมนี่ก็จะรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วนะคะ เด็กๆจะมีน้อยมากนะคะ ก็เงี้ย ก็ตามอัธยาศัยค่ะ ใครชอบอะไรก็ดูอย่างนั้นนะคะ ก็นานๆทีเราก็จะลง เอ่อ เสื้อผ้าสวยงามนะคะ เสื้อผ้าสวยงามแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นั่นบ้าง มันก็เป็นวิถีชีวิตเราอะนะคะ ไปดูของคุณอะไรคุณเสกสรรปั้น YouTube อะแกก็บอกว่าบางที เอ ไอ เขาจะงง เพราะว่าทำหลายอย่าง หนึ่งโชว์เสื้อผ้า สองโชว์อาหาร สามโชว์เล่นดนตรี แล้วก็เอ่อสี่โชว์ไปโชว์ไปไหว้พระอะไรเงี้ย บอกว่าอ่ะมันก็เป็นวิถีชีวิตนะ คนเรามันจะ โชว์เสื้อผ้าทุกวันก็คงไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เขาจะเปิดช่องโชว์เสื้อผ้าอย่างเดียวเขาก็มีเขาก็จะโชว์ทุกวันเลย เหมือนอะไรอีอีเคโมด้าเนี่ยนะคะ ของช่องเออไปทางยุโรปอ่ะ กับช่องอีกอันเอออะไรมิลานมิลาน Street Fashion นั่นน่ะเขาก็โชว์เสื้อผ้าอย่างเดียวเลย เมื่อก่อนนี้เราจะดูของเขาทุกวันนะคะ แต่ตอนนี้ว่า เออการใช้ชีวิตมันคนละสไตล์กัน เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองร้อน เราก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้สบายๆ เป็นเสื้อตัวเดียวกางเกงตัวเดียวหรือกระโปรงตัวเดียวอะนะคะ ถ้าอย่างของเขาอ่ะเขาเขาอยู่เมืองหนาวอย่างมิลานเขาก็จะมีลมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วลมหนาวมาเขาก็ใส่หลายชั้น แล้วก็ใส่สีฉูดฉาดมันก็ชวนมอง แต่อย่างของเราเนี่ยก็ใส่ตัวเดียวตัวเดียวอย่างเงี้ย มันก็เลยว่าเออมันไม่มีอะไรมาตัดกันอย่างเงี้ย หรือว่าเสื้อผ้าจะไปแขนยงแขนยาวมันก็ไม่ใช่นะคะ มันมันร้อน ถ้าฝนไม่ตกแล้วมันก็ร้อน อากาศ อากาศเราเอเชียเนี่ยเราก็จะเป็นแบบเนี้ย ส่วนมากก็ใส่เสื้อยืดแขนสั้นนะคะ แขนยาวก็น้อยคนมาก ถ้าเข้าเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าอากาศมันเย็นมีฝนตกเนี่ยเขาถึงจะใส่กันนะคะ หรือว่าคนที่เขาไปทำงานออกแดดเนี่ยเขาก็ใส่เสื้อผ้าป้องกันผิวเนี่ยแขนยาวเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็มีการแต่งเนื้อแต่งตัวที่แตกต่างภูมิประเทศมันแตกต่างมันก็เลยไม่มีอะไรให้โชว์ต้นไม้ต้นไร่อะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันหมดค่ะอย่างในกรุงเทพเนี่ยถ้าจะเป็นแสงสีสวยงามต้นไม้ก็คือริมถนนที่เขาปลูกต้นอะไรที่เป็นดอกเหลืองๆอ่ะ จำชื่อเขาไม่ได้และนั่นน่ะอันนั้นก็สวยงามแต่ว่าเราเห็นเวลารถวิ่งผ่านแต่นี้เราจะไปเจาะกล้องถ่ายก็ไม่ได้เพราะรถมันเร็วนะคะ <laughs> มันเป็นอยู่เกาะกลางถนนอย่างนั้นน่ะนอกจากนอกจากว่าเราจะไปเดินเท้าแต่ว่าก็เดินเท้าก็อันตรายมาก เพราะมันไม่ใช่ที่จะไปเดินเท้าและถ่ายนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างปรับหมดเมื่อก่อนนี้ใกล้วังสวนจิตเนี่ยก็จะมีเป็น ทิวทิวทัศน์ที่งดงามค่ะแต่นี่ว่ามันไปถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเลนรถวิ่งเลยนะคะแล้วก็เป็นเลนข้างทางเนี่ยเขาตกแต่งเป็นสวนหย่อมเนี่ย เพราะว่ามันใกล้ราชวังนะคะวังสวนจิตเนี่ยจะสวยมากตรงนั้นเขาก็แต่ง เราก็ได้แต่ว่าถ้ารถติดตรงนั้นก็ถ่ายมาได้เป็นแวบๆถ่ายได้นิดหน่อยนะคะส่วนมากก็ต้องรีบไปเพราะแถวนั้นมันเป็นเข้าเขต เข้าเขตใจกลางเมืองจะไป จะไปทำพาสปอร์ตไปทำอะไรใกล้กระทรวงต่างประเทศนะคะมันจะแออัดมากแล้วก็มีทางรถไฟถ้าติดทางรถไฟ ตรงนั้นน่ะก็คงถ่ายได้ เขาเป็นวิวที่สวยแต่เขาก็จะมีตำรวจ <laughs> ตำรวจที่ยืนยามเนี่ยทุกทุกสิบเมตรนะคะถ้าเราไปถ่ายเนี่ยไปถ่ายกล้องมันก็คงไม่ได้บางทีว่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็น spy <laughs> spy แอบถ่ายเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องมันก็ทันสมัยเจาะลึกเข้าไปถึงข้างในได้เขาก็ถือว่าเป็นสถานที่หวงห้ามนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นว่าวิวเอ่อในแต่ละจุดเนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่แตกต่างกันนะคะก็ก็คุยให้ฟังค่ะ เอ่อช่องนี้ก็จะถนัดเรื่องคุยสัพเพเหระแล้วก็สิ่งต่างๆแวดล้อมในกรุงเทพให้ฟังให้ชมนะคะ วันนี้ก็ยังทำภาระหน้าที่อยู่ในบ้านก็ได้เวลาก็เลยมาอัดคลิปถ่ายให้ตอนนี้เออ เอาเครื่องซักผ้าซักผ้าอยู่ <laughs> แล้วระหว่างนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เลยอามาโชว์ของนิดหน่อยทำคลิปสั้นๆแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็เพื่อนๆจะติดตามชมได้นะคะก็จะอาทิตย์ละสามวันแล้วนะคะกำหนดกฎเกณฑ์เองเลยว่าจันทร์พุธศุกร์นะคะเพื่อว่าเราจะลงคลิปให้น้อยลงหน่อยเพราะเราลงคลิปเยอะมากแล้วตอนนี้แปดร้อยกว่าคลิปแล้วนะคะแล้วก็ให้คลิปมันเดินแล้วก็ตอนนี้ก็หวังใจแต่ว่าขอให้เพื่อนๆเข้ามากดติดตามยังขาดเพื่อนๆอีกประมาณสี่ร้อยคนนะคะเราเพิ่งได้หกร้อยกว่าๆเองนะคะ ยังขาดอยู่ สามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบสี่ คน เอ๊ะหรือ สามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบหก คน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ถ้าได้ถึง สี่ร้อย คนก็ดีค่ะ ขอให้ช่วยช่วยกดเข้ามานะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำช่องอยู่แล้ว อยากจะมาเป็น collab กัน collaboration นะคะ มีเป็นเป็นพันธมิตรกันเนี่ย เพราะว่าโลกของ YouTube มันกว้างมาก บางทีเราก็ไม่รู้จักกันนะคะ เนี่ย ถ้าเผื่อคุณไม่มากดเข้ามาดูเรา เราก็จะไม่รู้จักคุณเลย เราก็จะเห็นแต่ซ้ำๆอย่างเงี้ย เออ อย่างช่องซ้ำๆที่เราดูว่าคุณสุนีอย่างเงี้ย คุณอะไรอะไรมาดามบ้านนอกสวีเดนเนี่ยดูจนเบื่อเลย เพราะแกลงคลิปบ่อยมาก <laughs> นะ แกก็เล่าเรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แกก็ไม่สนใจคนอื่นแล้วแกไม่ collab กับใครนะคะ แล้วก็คุณสุนีก็แกก็มีมีเพื่อนเป็นเป็นแสนแล้วมั้งคะหลายหมื่นเนี่ย แล้วก็ดูช่องอะไรเพื่อนคุณสุนีอ่ะเออคุณอะไรอะไรอะไร Life in England อะไรเนี่ยนะนะคะ ที่ว่ามีลูกสาวน่ารักน่ารักอ่ะ นั่นค่ะ เวลาเราดูเขามาเขามันก็จะขึ้นมาเองเนี่ยนะคะ บ่อยๆเนี่ย เราดูจนเบื่อแล้วค่ะนะคะ พอเบื่อแล้วเราก็อยากดูคนอื่นบ้างอ่าอย่างคุณคุณอะไรคุณแอนเนี่ยแกทำกับข้าวเก่งมากแล้วทำกับข้าวได้น่าทาน ชีวิตจิตใจของแกคือทำกับข้าวนะคะ แล้วแกก็ทุ่มเทชีวิตให้คุณลูกชาย ลูกชายน่ารักมากนะคะ แมทธิวกับอะไรแอนอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์นี่น่ารักมากนะคะ เราดูเขาแล้วรู้สึกเขาจะเปิดช่องของตัวเอง แค่เดินก้าวเท้าทำช็อตเนี่ย เดินก้าวเท้านิดเดี๋ยวคนเข้ามากดไลค์กดติดตามเนี่ย ทำสองอาทิตย์สามอาทิตย์มั้งคะ ครบหนึ่งพันไปแล้ว เราบอกเราโอ้ยของเราเราก็ตามสภาพนะคะ เราบอกว่าเราอายุเยอะแล้วเราทำอะไรก็เราก็ไม่น่ารักเหมือนเด็กๆแล้วล่ะอันนี้เพื่อนๆก็ถ้าเข้ามาชมก็ ชมเป็นว่าเรื่องสาระที่คุยให้ฟังนะคะ แล้วก็กดติดตามมาเป็นเพื่อนกันมา collab กันได้นะคะ แลกกันดูแล้วก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ก้าวสู่หลักพันด้วยกันนะคะ เออ ก็หวังใจว่าคงจะชื่นชอบบ้าง เพราะดูแล้วแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกัน ทำคนละแบบคนละอย่างอยู่แล้ว ตามสไตล์ชื่นชอบของตัวเอง ตามสไตล์ที่ว่าวิถีชีวิตจะพาไปทางไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คุยสั้นๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ